มาซาทาดะ อิชิอิตอบแล้ว บุญยเกียรติวงศาแจ่มไม่ได้มีดีแค่ความหล่อหลังติดทีมชาติไทยครั้งแรกดวลเกาหลีใต้ โจนาธารหลุดโผยอดขายบัตรดวลเกาหลีใต้ในบ้านขายทะลุ สี่หมื่น ใบเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ มาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลชุดทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง ของกลุ่ม C นะครับนัดที่สาม แล้วก็นัดที่สี่ ที่จะพบกับเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยนักเตะส่วนใหญ่ยังเป็นขุนพลชุดชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับมีเพียงบุญยเกียรติวงศาแจ่มผู้รักษาประตูจากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ครับที่เซอร์ไพรส์ติดทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับส่วนชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์จากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดปกเกล้าอนันต์กองกลางจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดหลังจากที่หลุดโผในเอเชียนคัพนะครับก็ comeback กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งนะครับหลังจากที่สภาพร่างกายกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งนะครับนอกจากนี้ทีมชาติไทยชุดนี้ก็ใส่ชื่อปรเมศวร์ อาจวิไลครับกองหน้าจากเมืองทองยูไนเต็ดกลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งนะครับส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาจากสโมสรอุระวะเลดไดมอนด์หลุดโผไปนะครับหลังจากที่ยังไม่มีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่นนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีชนรงค์พรหมศรีแก้วรวมไปถึงทางธีรศักดิ์เผยพิมายก็หลุดโผนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะทั้งโจนาธานรวมไปถึงชานรงค์เนี่ยก็อาจจะมีชื่อติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับชุดที่จะไปอุ่นเครื่องที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกบอลเอเชียนคัพรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับเพื่อชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมในช่วงเดือนเมษายนนี้นั่นเองครับขณะที่ธีรศักดิ์เนี่ยยังมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับก็ต้องรอเช็คกันอีกทีว่าจะฟิตสมบูรณ์พร้อมลงช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในการไปอุ่นเครื่องที่ประเทศซาอุดิอาระเบียหรือเปล่าครับส่วนรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยนะครับก็มีดังนี้ครับผู้รักษาประตูก็มีปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกนะครับสรานนท์อนุอินจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดรวมไปถึงทางบุญเกียรติวงศาแจ่มจากอุทัยธานีครับแนวรับนะครับก็มีธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอเลียสดอลลอจากบาหลียูไนเต็ดนะครับนิโคลัสมิเคลสันจากโอบีโอเดนเซ่สุพนันบุรีรัตน์จากการท่าเรือสันติภาพจันง่อมจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับกิษดากาแมนจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดรวมไปถึงสุพรรณทองโสงจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่ทางนิติพงษ์เสลานนท์แบ็คขวาฟอร์มดีนะครับจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดไม่ติดทีมชุดนี้นะครับเช่นเดียวกันกับตำแหน่งแบ็คซ้ายที่มีธีรทรบุญมาทันเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าตัวเลือกทางฝั่งซ้ายในของทีมชาติไทยชุดนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับด้านกลางก็มีชนาธิปสงกระสินนะครับสารัชอยู่เย็นจาก บี จี นะครับสุภโชคสารชาติจากคอนซาเรซัปโปโร บดินทร์ผาลาจากการท่าเรือวิเทพป้อมพันธ์จากทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับปกเกล้านันจากทูแบงคอกเช่นเดียวกันกับรุ่งรัฐภูมิจันทึกจากทูแบงคอกแล้วก็พิดลชำรัศมีนะครับแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรจากบุรีรัมย์แล้วก็เมืองทองตามลำดับครับกองหน้านอกจากปรเมศแล้วก็มีสุภชัยใจเด็ดแล้วก็สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมไปถึง โอ เอช ลูเวนด้วยนะครับนักเตะทีมชาติไทยนะครับที่มีรายชื่อจะมารายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับส่วนสุภโชคสารชาตินะครับกองกลางจากคอนซาโดเรซัปโปโรจะบินมาสมทบกับทีมในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมแล้วก็จะเดินทางไปเกาหลีใต้นะครับวันที่ สิบแปด มีนาคมส่วนนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสมิเคลสันรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตานอกจากนี้ก็มีเอเลียสดอเลาะที่ค้าแข้งอยู่กับบาหลีในอินโดนีเซียนะครับจะเดินทางไปสมทบกับทีมชาติไทยวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับโดยทีมชาติไทยจะเจอกับเกาหลีใต้เกมแรกนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับที่สนามโซเวอร์คัพสเตเดียมนะครับก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับตามเวลาของประเทศไทยก่อนที่จะมาแข่งขันเกมนัดที่สี่นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีครับซึ่งหลังจากมีการประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับมาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชของทีมก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆนะครับในการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบุญเกียรติวงศาแจ่มนะครับผู้รักษาประตูจากอุทัยธานีที่ติดทีมชาติไทยครั้งแรกนะครับแล้วก็ฟอร์มแซงนักเตะหลายๆคนนะครับที่ทำผลงานได้ดีอย่างกำพลปฐมอัครกุลจากราชบุรีจิรวัฒน์วังทพันธ์ของขอนแก่นยูไนเต็ดรวมไปถึงศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับจอมเก่าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งทางอิชิอิก็ตอบคำถามนี้นะครับว่าการเลือกนักเตะติดทีมชาติไทยของบุญเกียรติเนี่ยทางสตาฟโค้ชก็มีหลักการเลือกในแต่ละตำแหน่งนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็มีวิธีการเลือกเป็นพื้นฐานของทีมชาติไทยอยู่แล้วในยุคของอิชิอินะครับอันดับแรกนะครับอิชิอิก็มองนะครับว่าจะต้องดูในเรื่องความสามารถเฉพาะตัวก่อนนะครับนอกจากนี้ก็ต้องดูในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับทีมความสำคัญต่อทีมแล้วก็สภาพร่างกายนะครับซึ่งทางอิชิอิแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังสโมสรต่างๆแล้วก็มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของทีมนะครับรวมไปถึงสตาฟโค้ชด้วยนะครับว่านักเตะแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับการเลือกนักเตะมาติดทีมชาติไทยในอิชิอิก็การันตีนะครับว่าได้เลือกดูฟอร์มแล้วก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนที่สุดแล้วครับส่วนในการไปดูนักเตะในแต่ละสนามนะครับอิชิอิก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่นักเตะไทยต้องปรับปรุงด่วนนะครับนั่นก็คือเรื่องความสามารถเฉพาะตัวเรื่องเทคนิคแล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่นักเตะไทยต้องปรับด่วนนะครับเพื่อยกระดับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการยกระดับลีกแล้วก็ทีมชาติไทยอีกด้วยนะครับเพื่อให้ทีมชาติไทยพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับส่วนการเจอกับเกาหลีใต้แน่นอนว่าอิชิอิมองว่าเป็นงานที่หนักและก็ยากสำหรับทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกาหลีใต้ก็เป็นทีมระดับโลกเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชนะครับแต่ยังเชื่อว่าเกาหลีใต้ ยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันเหมือนเดิมนะครับอิชิก็จะพยายามพาทีมชาติไทยเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ให้มากที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่ไม่แพ้เกาหลีใต้ทั้งสองนัดก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเซอร์ไพรส์แล้วนะครับดังนั้นนักเตะทุกคนต้องพยายามอย่างหนักนะครับในการทำผลงานให้ดีกับเกาหลีใต้เพื่อซิลแต้มจากทัพพลังโสมให้ได้ครับอย่างน้อยที่สุดการมีหนึ่งแต้มจากสองนัดก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วสำหรับทีมชาติไทยครับส่วนบุญยเกียรตินะครับวงศาแจ่มเนี่ยปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็เคยลงเฝ้าเสาในไทยลีกฤดูกาลนี้ไป สิบเจ็ด นัดเสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูนะครับเก็บคลีนชีทได้ สาม นัดนะครับมีสถิติเซฟเฉลี่ย สองจุดแปด ครั้งต่อเกมนะครับแล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็รูปร่างดีของเขาที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรก็อาจเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อิชิอิเลือกบุญยเกียรติไปติดทีมชาติไทยก็ต้องไปรอดูนะครับว่าจะสามารถเบียดมือหนึ่งกับปฏิวัติคำใหม่หรือว่าสรานนท์อนุอินทร์ได้หรือเปล่าครับส่วนในเรื่องของการเรียกชนาธิปสงกระสินกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในอิชิอิก็บอกนะครับว่าทางชนาธิปก็เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เฝ้าดูแล้วก็เฝ้าเช็คอาการบาดเจ็บของชนาธิปเสมอนะครับเมื่อสภาพร่างกายถือว่าใกล้เต็มร้อยหรือว่าสามารถลงสนามได้ก็เรียกติดทีมชาติไทยซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับข้ามไปที่บัตรเข้าชมการแข่งขันศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก นะครับเกมที่ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านรับมือเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ล่าสุดนะครับก็มีรายงานมานะครับว่าบัตรขายไปถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ใบและก็บัตรเข้าชมเกมนี้ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับเพราะว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยจะจุได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน คนนะครับซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับนายหญิงนายใหญ่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่กระแสของฟุตบอลไทยกลับมาพุ่งกระฉูดอีกครั้งแล้วก็บัตรเข้าชมเกมนี้ขายดีมากๆแล้วก็ขายไปเกือบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าเกมที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยแฟนบอลชาวไทยจะเข้ามาชมเกมแล้วก็เชียร์ทัพช้างศึกแบบเต็มความจุกันเลยทีเดียวครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้สองนัดครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมแล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ก็ติดตามรับชมการไลฟ์สดทางไทยรัฐทีวีกันได้นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของพระพักตร์ช้างศึกทีมชาติไทยนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยครับ